ในวันที่เมืองเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แต่ชุมชนตลาดล่าง ยังหายใจด้วยจังหวะของตัวเอง แม้วันนี้จะไม่มีเสียงหวูดจากโรงเลื่อย ในยามเช้าให้ได้ยินเหมือนก่อน แต่เสียงจากการซ่อมเรือและเสียงหัวเราะของผู้คน ก็ยังเป็นดนตรีแห่งชีวิตที่ดังขึ้นทุกวัน อาจจะเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่ชุมชนตลาดล่าง มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ Suratthani Smart City ที่ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้ร่วมกันผลักดันขึ้นมา เพราะจากโครงการนี้เอง วิถีของชาวบ้านล่าง ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นงาน street art ที่แทรกอยู่ทุกตรอกซอกซอยในถนนเส้นนี้ ผ่านฝีมือของศิลปินชาวบ้านล่าง อย่างพี่สุทิน และพี่ไก่ สุรพลล่อใจ บ้านล่างยังมีชีวิตให้เห็นในทุกรายละเอียด ตั้งแต่ภาพผู้คนขวักไขว่ในยามเช้า ที่ตลาดแม่ครู ข้าวเหนียวมูนแสนอร่อยจากร้านพี่มน ตรงสะพานปูน กลิ่นหอมๆของโล่งโต้ง และผักบุ้งไต่ราวจากร้านต้นไทร ไปจนถึงชาเย็นที่หอมหวาน จากร้านกาแฟเจ๊กเสียงที่หน้าด่าน แต่ละร้านไม่ได้มีแค่ความอร่อย หากยังเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ที่เล่าประวัติศาสตร์ของชุมชนนี้ผ่านรสชาติ กลิ่น และรอยยิ้มของผู้คน และสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวบ้านล่างทุกคนก็คือ หลวงพ่อพัฒนารโท เพราะด้วยบารมีและความเมตตาของท่าน จึงทำให้กลิ่นธูปและควันเทียน ไม่เคยจางหายไปจากมณฑปของท่านเลยแม้แต่วันเดียว บางคนเรียกที่นี่ว่า ย่านเมืองเก่า แต่สำหรับชาวบ้านล่าง ที่นี่คือบ้าน เพราะทุกตอกทุกผนังทุกเสียงหัวเราะ คือเรื่องเล่าจากคนรุ่นก่อน ที่ยังไม่เคยเลือนหายไป ฝากติดตามช่อง Story of Things ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง